สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกันตอนบ่ายครับผม ประมาณบ่าย 4 โมงแลงนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่นะครับ ให้น้ำโรงเรือนเห็ดนะครับ ก็พอดีมื้อเช้าก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็เอาบักนาวแล้วก็ไผ่นะครับ ไปส่งพี่ๆ น้องๆ นะครับ แล้วก็มีหอมแบ่งนะครับ ก็พอดีเป็นตลาดต้นไม้นะครับ ทุกวันที่ 2 นะครับ ก็ผมก็ได้ซื้อนี่ครับมา นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับ พี่น้อง ก็เพิ่นบอกว่ามันเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ พี่น้อง ก็สำหรับพันธุ์นี้ตามที่ผมเบิ่งใน YouTube ต่างๆ นะครับ ผู้ที่เพิ่นปลูกนะครับ เพิ่นก็บอกว่าฝรั่งพันธุ์นี้นี่ติดลูกยากนะครับ บ่ค่อยดก บอกยังไง ก็ผมจะลองเอามาปลูกเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพุทราครับ บักทันจัมโบ้นะครับพี่น้อง ก็เป็นพุทรายักษ์ประมาณนั้นแหละครับ ครับ ผมก็จะเอามาปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับพี่น้อง หรือว่าฝรั่งไส้แดงนะครับ ก็ต้นบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เกิดออกมาเรื่อยๆ เฮาค่อยบำรุงเอานะครับ ให้เพิ่นแตกแขนงออกอีกนะครับ นี่ครับ เกิด แต่ข้างล่างผมจะตัดออกนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพุทรานะครับ พุทราจัมโบ้ครับ เดี๋ยวหาหม่องปลูกครับพี่น้องครับ ครับ ครับ พื้นที่ปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกนี่แหละครับ ข้างๆ ต้นทุเรียนนี่แหละครับ อันนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหม่องให้น้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมจะปลูกหม่องกระสอบวางอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ก็จะปลูกสองอย่างเลยนะครับ ครับ เคลียร์พื้นที่พี่น้อง ครับ ก็เอาไว้ครับ เศษกิ่งไม้ เอาไว้ดังไฟครับ ดินบ่ต้องห่วงครับ ดินภูเขา นี่ครับ ดินภูเขาล้วนๆ ครับพี่น้อง รดน้ำไปก็น่าจะโอเคนะครับพี่น้อง ครับ ก็ใส่แกบหมักครับ แกบหมักปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่แกบดำนะครับพี่น้อง อันนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับพี่น้อง ก็ลองเอามาปลูกเบิ่งครับ ว่าจะเป็นจั่งใดครับ ก็บ่ต้องเสียดายถุงนะครับ แกะออกไปเลย รากเดินดีครับ รากเต็มเลยครับ ผมก็จะปลูกแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ฝรั่งหงเปาสือ ครับ ก็เดี๋ยวเอาดินเข้าอีกครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหาดินมาเข้าอีกครับผม เอาดินเข้าอีก ครับ ก็หาดินล้วนๆ มาใส่พี่น้อง อันนี้ครับ เอาดินล้วนๆ จักหน่อยมาใส่ ครับ กับฟางนี่ก็เอามาไว้ตอนที่เฮ็ดเห็ดนะครับพี่น้อง คลุมหลังคา จะได้คลุมผักไปนำนะครับ ครับ ใส่ไปเลย ครับ ก็เฮ็ดให้สโลปนิดนึงนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียวก่อนครับ ถ้าได้ผลจะได้ก็เดี๋ยวค่อยตอนครับ ตอนขยาย ตอนไว้ก็ได้ครับ เฮ็ดให้ได้ผลก่อน ให้ได้ผลผลิต ให้มีหน่วยก่อนครับ อ่ะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มๆ เลยครับ ครับ รดให้เปียกเลยครับพี่น้อง ทีแรก เอาให้ชุ่มไปเลย ให้ซึมฮอดข้างล่างเลยนะครับ ดินที่ลงใหม่นี่ก็ดีครับ เป็นดินภูเขา เวลาถืกน้ำเพิ่นจะซึมง่ายครับ ซึมเร็ว ล้วนดีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าแห้งๆ แบบนี้ก็คือดินลูกรังล่ะครับพี่น้อง ถ้าถืกน้ำหยังตลอดเพิ่นก็จะซึมได้ดีอยู่ครับ แต่เราก็ต้องมีปุ๋ยมีหยัง แต่ตัวนี้ก็มีดินล้วนอยู่นะครับ เอาดินล้วนมาใส่นำนี่ก็คือว่าดีครับผม ถือว่าดีเลย ก็อย่างน้อยๆ ก็มีดินล้วนครับ ใส่ไปเลย รดน้ำชุ่มๆ ครับ รอบๆ โคนต้นนี่ใส่เข้าไป ครับ หลังจากนี้ก็ซ่อมเบิ่งครับผม ทุเรียนสี่ต้น หงเป่าสือต้นหนึ่ง พุทราจัมโบ้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีม่อนไข่ ม่อนไข่ต้นหนึ่งนะครับ หรือว่าเสี้ยนท่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาปลูก ก็ปลูกไว้หลายๆ อย่างพี่น้อง เอาไว้ได้กินตามฤดูกาลนะครับ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็บัดนี้ก็รดน้ำก็ถือว่าเสร็จงานภายในแลงนี้นะครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้พอได้กินแล้วครับพี่น้อง ผลไม้ต่างๆ หลากหลายนะครับ ครับ กับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ